และนี่คือจิตวิทยาลับๆในการทำให้แฟนเห็นคุณค่าคุณและไม่อยากเสียคุณไปให้ใครนะครับนั่นก็คือความสัมพันธ์เนี่ยคุณห้ามบอกอีกฝ่ายว่าเนี่ยฉันเป็นคนแย่ฉันเป็นคนไม่ดีฉันเป็นคนเลวฉันเป็นคนผิดพลาดไม่ใช่ครับแต่ให้คุณพยายามเล่าความสำเร็จในชีวิตของคุณแบบถ่อมตัวนะครับว่าเนี่ยฉันก็ไม่คิดเลยว่าฉันจะประสบความสำเร็จมาถึงขั้นนี้แต่ว่าทุกอย่างฉันก็ผ่านมาด้วยการเรียนรู้อะไรก็ตามแต่พวกนี้ให้คุณพยายามเล่าครับว่าคุณสำเร็จในชีวิตอะไรบ้างและสำเร็จมาอย่างไรแบบถ่อมตัวครับเล่าจนเขาจำได้ทุกเรื่องราวทุกมิติคุณต้องเล่าซ้ำๆครับสิ่งนี้จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณมีคุณค่ามากขึ้นแต่ถ้าคุณเล่าในสิ่งที่ตนเองผิดพลาดมันจะทำให้สมองของอีกฝ่ายโฟกัสในสิ่งที่คุณผิดพลาดครับแล้วเวลาที่อีกฝ่ายจดจำว่าคุณประสบความสำเร็จอย่างไรด้วยการถ่อมตัวมันทำให้อีกฝ่ายเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้นครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ